ชมสวนตอนเช้า
ค่อยจะงามปานใด
แมงห่มนั่นก็บ่จัก
นี่เด้แมงเหลืองนี่นี่
เอ๊ะผีอ่ะมันมักถ้าได้กับอันหมักแตงนะ
โลกอันนี้เป็นบงเลย
เออเอาไปบุงเนี่ยมันใหญ่เกินละ
มีเวลาเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยตัดไปไปไป ปลาก็สิกินบ่
เอาเลยอันบ่เอ้ยเอามานี่ บ่แล้ว มันก็ไปกินแหละ
กินวะ
บ่ มันขยายมันถึกน้ำแล้วมันขยาย
ปลานี่ที่ที่ได้ มื้อวานมาซื้อให้มื้อไอ้ต้อมกินเบียร์นะ
อยากได้
เขาลงไปขวางบ่ได้จักโต
อันนี้ เอ้ยก็ว่าอยู่
ไปซื้อกระดุมกับซ้ำที่
<coughs>
บ่ได้ มันไปมุดไปอยู่ใส่บ่ฮู้ล่ะ เบิดอีกอัน
บัดกินหัวอาหารพัดหลายเนาะโอ้บุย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 ขึ้นมา
อยากขึ้นบัดนี้ เขาควงมัน ได้ปลาดุกสองโตปลาเค็ง
ปลา
พอได้10 โต
ตุ๊ ควงแห่ได้แต่ปลาสองตัว
มันคือขี้แฮง เขาว่าวันนั้นแหละบ่ขอนำลาวก่อนบ่ขอนำเอ็นนางก่อน เอาแต่นับผัวแล้วเลย ตอนนั้นเห็นแต่เขาเอากระดุงลงไปเนาะ
อืม
มันบ่ขึ้นบ่โลมาเลย เกลือมันยังบ่ขึ้นมันยานเหมือนจังเลยบ่ฮู้ มักแหงของมันเลย
ฉลาดเนาะ ปลา จักร้อยเอามาปล่อยนี่
ปลาดุกนี่ฮะ
เออ
ประมาณ100นี่นะจะขึ้นจะเชื่อ2
เออ
โลบ่ ได้เงิน120,000แล้วก็บ่ได้กินมันเลย กินแล้วดำโตสองโตมันเอาบ่ได้มัน
เอ้ยเคยเลี้ยงแล้วมันมีปลาเค็งปลาจางน้ำมันแล้วมันกินปลาอันนั้นได้ กินปลาเค็งปลา <coughs> ลูกมันก็คือเดียวแค่มันถือฮอดยามมันถือผ้าแล้วมันเกิดออกมานะมันกินลูกมันเดี๋ยวเจ้าเออชาเอ้ยเลี้ยงได้
มันตาย ปลาดุกนี่แหละมันกินปลาเข็ง
อืม
มื้อนั้นเนี่ยเพิ่นฆ่าคอเพิ่นนี่ปลาเข็งใหญ่กว่าเพิ่นเนาะ
อืมเดี๋ยวได้ลูกปลานี่นี่เจ้านั้นมันก็งาบ อืมตัวใหญ่ดิเบะมัน
มันปโลมันบ่อยาก
ไปผ่าปลา บ้านนะตุ้ง หนองทางเข้าบ้าน
เมื่อคืนในบุญบ้านนาตุงบ่
เออ บุญ
มื้อนี้อีกแม่นบ่
มื้อนี้อีกบุญอันนั้น บุญหอกเออบุญกองข้าว
เขายังเฮ็ดอยู่
มื้อนี้ล่ะ ของมื้อนี้ล่ะมื้อเขากินเต็มที่เขาบอกเอ้ยไปอยู่
ตอนแรกนี่เขาว่าสิไป
<coughs> ไปเบิ่งไปเลาะเบิ่งแล้ว
ตอนมีถ่ายคลิป
เออเอาเราไปถ่ายเนี่ยโอ้ยเขาให้ยังเห็นและเด็กน้อยฮะ ไปเนี่ยท่อนโอ้ยขอนำหลายๆบ้านเมืองเอ้ยไปถ่ายเนี่ยท่อน แล้วมันหักขยายดอก
ค่อยเอาผักบงลงมันปลากินเบิด
เออผักบงน่ะปลากิน อันนี้สิบ่ติ ครับ เพราะว่าเลี้ยงผ่านมาก็เอาผักอันนี้ใส่ เพราะว่ามันเป็นโฮมเป็นเพียง
มันก็ฮู้ว่าสิ
มันก็ฮู้ว่าสิเอามัน
อยู่เนี่ยกินบ่ต้องซื้อทุกมื้อ
แม่นอีหลีแหละ หายากคนเข้าใจ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์มันก็ขยายแล้วล่ะ แต่ทั้งใบขุดเบิ่งเลยบ่มันนี่
นี่หวะ
มันอันนี้นี่
คือขุดไปทางคนก็เป็นอยู่ได้ละ
เออ ย่านว่าเพิ่น มันอันนั้นหลาย ย่านว่าบ่อันนั้น
น่าจะได้อยู่
เออ
โอ้ คันงัวบ่กินหันไม่เว้าแล้วจนตอนนั้นที่สูงของมัน
ทุ่งงัวน่ะก็เข้าอยู่หน้าบ้านพุ้น
โอ้ย งัวเข้าแล้วบัดนี้อ้อยหันงามแบบนั้นเลยตอนนั้นนะ งามคือแบบนั้นเลย จะเห็นบ่เป็น
เออ เอื้อยเราว่าอยู่มันคือมันฮอยกัดแงดๆ งานๆ หั่นเด้ทางนั้นน่ะกะ
นี่ ตอนนั้น
เอื้อยเลยคิดว่าเจ้าหั่นแหละตัดได้
บ่เด็ดแบบนั้นแหละ ใบตอนนั้นสูงแบบนั้นแหละ เพราะว่า โอ้ยว่ะ หมู่ไปแย่งมดแดงแล้วสิเด็ดอันนี้ไปขายนะพะนะ อยู่ศาลาว่า
เออ แม่นแหละ
ขาย มื้อนั้นหั่น แถวบ้านแต่หั่นไปเช่าเครื่องเสียง ไปเช่าเครื่องเสียงแล้วน้องก็เลยไปเบิ่งแล้วให้น้องชายนอนเฝ้า
แล้วก็นอนเฝ้าอีหลี
ให้น้องชายนอนเฝ้า แล้วสุดท้ายเลยงัวเข้าหั้นห้าโต บ่ฮู้อิหยังเลย จนกว่าว่าเขาละว่า โทรว่า จ้อยเอ้ย โตอยู่ไสคือบ่ไล่งัวในเฮือนโต เอ้า เฮาอยู่บ้านแตนไปได้ 10 โมงเนาะ ยังไปคุมเครื่องเสียง
เออ
บัดกลับมาแล้วเปรตเอิบเติด แม่นฮอยกัด ฮอยกัด
นั่นละบ่ปลูก
ปกติเครื่องเฮางามกว่านี้อีก
ผัก เข้ามา เออ เออ ก็ยังงงอยู่แต่ละผ้าเอ้ยเลาะ อ่ะ มันคือมีฮอยกัดนำ
เนี่ย ตอนนั้นเป็นปุ่ม เป็นปุ่มสินะ ยาวสินะนี่ บัดนี้ค่ะ เอ๊ะ อันนี้ค่ะ เป็นหยัง มันบ่จับมากเลย
มะฮุ่งอันขาวๆ นั่นละวะ มะฮุ่งพันธุ์ขาวๆ บ่ต่างประเทศนั่นละวะ อันนี้
นี่มะฮุ่งนี่แม่
เอานะมาใส่จ้อย เอาสิ้น เศษสิ้นเฮานุ่งนะ มันแนวนั้นแล้วมันจับ
ใส่หยังก็บ่จับเลยวะ
เอาเศษสิ้นมันขาดนะนะ เฮามามัดใส่รถ กับหอย
อันนี้หั่น
กาบหอย
งาม งัวกินไปเบิด
เออ คันมันเข้าทางนี้ก็ได้งัวนะ
มันเข้า มือเข้า เข้าอยู่ทางเข้าค่ะ มันสิลบไปก็
ผักบั่วเพียงอันนี้
ผู้อันนั้นขึ้นมา
ผักบั่วหัวแดงนั่นบ่ เอ้ยปลูกเราอยากเปื่อยนะ
ไปมันใหญ่มันก็ใหญ่แล้ว
มันได้ส่ำนั้นแล้วมันหัวออกหัวแล้วมันมีแต่สิเปื่อยแล้วเท่านั้นล่ะ
บ่อึดเวียก แต่ว่าเมื่อยแฮง คันไปนำรถแล้วเมื่อย อันนี้เขาก็บอกให้ไปอันนั้นอีกนี่
ไปเชื่อ
อันนั้นก็กลับบ้านย่าอีก
ไปเที่ยวบ้านย่า
ไปมื้อนั้นยังแล้วไปอีก
เดินทางตลอดพอเมื่อยอยู่ ทางหลังของครัวห้องน้ำ
เสียดายหมากแตงเนาะ
เออ นั่นล่ะเบอร์
ซีดอยู่นั่นล่ะ อันนั้นน่ะ ยาอย่างก็ปุ๋ยดอนนั่นน่ะ
หรือมันบ่พอน้ำบ่
บ่แม่นดอก น้ำยังหดทุกมื้อเลยตัวนี้ ความหมายว่าใบมันกัดกินใบนะ นะ อันนี้นะ
เอาอันนั้นฉีด เขาเอาเพียงละฉีดอันกันฆ่าเพลี้ยฆ่าเพียง
มะเขือตอนนั้นค่ะ เป็นกอใหญ่ๆ เป็นใบ
ป้า เอยเห็นเขาปลูกขายนะ จ้อย เอยสะออน เขาเก็บมื้อหนึ่งได้เป็นเท่าใดโลได้ อันนี้
มันก็ดกสมมันอยู่ได้
อันนี้
แต่เห็นได้งัวกินใบมันนี่มันก็หากระแตกแนงขึ้นมาเอง
พอแห้ง
เลี้ยงชีวิตอยู่อันนี้นะ
เออ มันกำลังงามนะซ้ำนี่ เออ ยังว่า เออ อยากมีพื้นที่
ตายที่มาล่างงัวกินเบิดเลยนี่ มาลำเหยาะลำไยนี่ เอ้า ห้าหกโตนะ โอ้ โตนี้คือกัน
เออ มันกินจนถ้ามันอิ่ม จนถ้าเขา เออ จนโทรหาเนาะ โอ้ เจ้าเขาโทรหาจังได้อัน ได้จักล้อมันนั่นรถนะ ดินนะ ไปได้ซ้ำ
ดินหยัง
เอาไปเอาดินมื้อนะ
บ่ได้ซ้ำ กินเบียร์
เอ๊ะ จำพ่อแล้วเห็นไลฟ์สด เอ้า คือไปขนดินอยู่เสียกลับมาปะพาวเดือม้วนละ
บ่ทันได้ไปซ้ำ
ผักบั่วเวียดนั่นน่ะบ่ หัวใหญ่นั่นน่ะ เอื้อยก็เอาปลูกคือเดียว มันเปื่อย
อยู่ห้องแถวนั่นล่ะ
เออ มีแต่เอื้อยได้กินผักในหั้น เพราะเอื้อยปลูก แล้วก็เอื้อยก็เอากระสุมกวบ คือเอื้อยเจ้าเห็นนั่นล่ะ มันละไก่เข้าบ่ได้ พอได้กิน <coughs> ຜັກອັນນັ້ນກໍງາມເຕີບ ຜັກກາດອັນ ກິນຜັກກາດໄປທາງຄົນຈີນເຂົາມັກເຮັດກິນນະ ກໍງາມ.
ຜັກກວາງຕຸ້ງບໍ່?
ເອີ ເອົາ ມັນເສຍດາຍແຕ່ປູກໃສ່ກະຖາງ ມັນບໍ່ມີພື້ນທີ່ຄືເຈົ້າ.
ມັນບໍ່ມີເວລາຊື່.
ເຮັດຫຍັງເນາະ? ຈ໊ະເອຢູ່ໃສເນາະ? ຈະ <laughs> ຕັດຕໍ່ຄລິບບໍ່?
ຕັດຕໍ່ຢູ່.
ໄວໆແນ່ ພ້າວ ແນ່ ຢາກລໍຖ້າຕັ້ງນານແລ້ວ ຈັກສະບາຍ ມີຖ່າຍລົງສະບາຍສະບາຍ.
ມັນໄດ້ເກັບເມຍຕັ້ງແຕ່ນີ້ມາ ລຸຍຂອງອອກເອົາກະເປົາ.
ເຈົ້າຕັດຢູ່ຄອມບໍ?
ໃນໂທລະສັບນຳ ແລ້ວກໍລົງຄອມໄວ້.
ເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ເບິດລະ ຊື້ເມື່ອວານນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ປິດເນັດເນາະ ບໍ່ໄດ້ປິດເນັດ.
ເຊື່ອມພິມລາ
ຄັນໃຊ້ເບີລະເກົ້າຄືເອື້ອຍຈະສະບາຍ ຢູທູບຟຣີ. ເອີ ກໍນັ້ນລະເບີ ປານເອື້ອຍໄດ້ສັນຍານມາບ້ານນີ້. ຫຼິ້ນຢູທູບຟຣີ ສ່ຳຊິເຊື່ອມເປັນ 10 20 ເຄື່ອງກໍໄດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ ມັນເສຍເງິນບາດດຽວ. ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງອັນລົມເພິ່ນເລື່ອງເຮັດ ເລື່ອງອັນນ້ຳສ້າງນັ້ນ ເກັບວ່າຊິອັນນັ້ນຕໍ່ ແລ້ວນັ້ນລະກໍຢ່າ.
ແຄ່ນັ້ນກໍໄດ້ ໃນຄວາມໝາຍວ່າ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ພື້ນທີ່ກວ້າງ.
ເອີ ແລ້ວກໍມັນກໍບໍ່ໄດ້ເລິກຫັ້ນນະ ເອີ ຄິດວ່າໜ້າປະມານ 10 ແມັດກໍໄດ້ລະ. ມັນເອົາມາມື້ນັ້ນລະຕາກໃນນີ້ບໍ?
ແມ່ນ. ບໍ່ແມ່ນມັນນ້ອງເດ້ ມັນເອົາຊາຍໄປກົນໃສ່ລາວ
ມື້ນັ້ນໃດ. ເອີ ຄືວ່າມັນແຕ່ເຈົ້າຊິດອກ.
ມັນນ້ອງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກົນ.
ລຸງເຂົາໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງເດັກນ້ອຍມັນສະອອນເດ້ເອີຍ. ເອົາແຖວນີ້ມັນປ່າບໍ່ຫຼາຍເຈົ້າເອີຍ ແຄມນ້ຳອັນນະ ແຄມນ້ຳອັນນັ້ນນະ ເຂົາໄປແຍ່ໄດ້ຫຼາຍໄຂ່ຕົງອີກ. ມັນຢູ່ແຄມນ້ຳເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດ? ສົ່ງມາແລ້ວບໍ່ເບີນີ້ ມັນຄືຍັງບໍ່ສົ່ງມາ. ເດ ມັນສົ່ງມາ. ເຊບໃສ່ໂທລະສັບເຈົ້າເລີຍ. ໂທລົມລາວ ໃຫ້ລາວເຄຍໃຫ້. ເອີ.
ເຮົາຊິໄປສວນບໍ່?
ໄປອັນນັ້ນເດ້ ໄປ
ກົນມັນ.
ບໍ່ ໄປອາລະໄມບໍ່ ທີ່ເຮົາກົນຕອນນັ້ນເດ້.
ແລ້ວກໍຊິປູກລົງໃໝ່. ຊິປູກມື້ໃດ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ ຍັງອາລະ
ຊິໄປປູກຊ່ວຍລາວນີ້.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອາລະໄມ.
ໄປຕະລຸມບອນໃຫ້ມັນແລ້ວໄວໆ.
ເພາະວ່າດຽວນີ້ກໍມີແຕ່ລາວຄົນດຽວໄປນະ.
ເຮັດຈັ່ງໃດ ຄ່າລາຄ່າຊ່າງ. ໂອ້ຍ ສວນມະກອກ ໝາກແຂວງນີ້ກໍບໍ່ປິດມັນເລີຍ ມັນຊິບໍ່ແກ່ໝົດລະ ໝາກແຂວງ. ເອີ
ງານແມ່ ເອີ ເອີ. ຫົດດິນໃຫ້ມັນແດງ.
ຜັກອັນນີ້ນະ ເຄັບເພິ່ນບໍ່ອີ່ມນະ ມັນຢາກຂົມ.
ໂອ້ ຂົມເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ຫັ້ນບໍ່ອີ່ມດອກນີ້ນະ ຕັ້ງແຕ່ປູກກະຫາກະໃສ່ຝຸ່ນເທື່ອດຽວໜຶ່ງ. ຕອນແລງນີ້ຊິເອົາຂີ້ງົວມາໃສ່.
ໂທດຍ່າງໄປແລ້ວກໍຮອດບໍ່ ແມ່ນບໍ່ໄກໂພດບໍ່?
ພຸ້ນແຫຼະ ມັນລຸກພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າຈັກເທື່ອດອກທາງນີ້ ມັນຊອດບ້ານນາກອກໃນພຸ້ນລະຫວາ?
ບໍ່ ບໍ່ ຄັນລຸກນະກໍໄປບ້ານນາແຊ.
ໂທ້
ຄັນລຸກແຕ່ພຸ້ນລະໄປບ້ານນາກອກ.
ວິວງາມແທ້ໆ ເຜີຍກໍເຂົ້າມາຄອມເມັນ FC ເຈົ້ານະ ບ່າວຕ້ອມເອີຍ ເຈົ້າໄດ້ບ້ານສວຍ ໄດ້ວິວສວຍຄົບໝົດ. ບອກວ່າຍາມຝົນແຮ່ງງາມເນາະ ຄືປີກາຍນະ ຍາມຝົນຄົງມາງາມໜຶ່ງນີ້ ວິວຫຼັກລ້ານເດ້ນີ້ນະ ວິວຫຼັກລ້ານ. ຕົ້ນປີສັງອັນນັ້ນ ຕົ້ນໝາກຫວານບໍ່ ຕົ້ນຫຍັງ?
ຫວານ ແຕ່ວ່ານ້ຳບໍ່ໄດ້ທົ່ວເຖິງ.
ຈົບໄປ ຖ້າຍາມຝົນກ່ອນ.
ນ້ຳບໍ່ທົ່ວເຖິງ. ຕອນແລງຊິຫົດເອົາ.
ອັນນີ້ກໍຍັງໄປຂະຫຍາຍບໍ່? ອັນນີ້ຍາມຝົນພຸ້ນບໍ່?
ນີ້ຫວາ? ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິລົງຢູ່ໃສນີ້ນະ ເພາະວ່າດິນຕອນນັ້ນກໍຍັງປູກມັນຢູ່ ແລ້ວກໍຕ້ອງຍາມຝົນໝົດ ຄັນປູກຍາມນີ້ກໍບໍ່ມີນ້ຳຫົດຄືເກົ່າ.
ອັນນັ້ນບັດຍາມຝົນລະເອື້ອຍຊິເອົາອັນນະ ໜໍ່ຂ່າແດງນຳໃຫ້ເຈົ້າປູກເນາະ ໜໍ່ຂ່າໃຫຍ່ໄດ໋ ສ່ຳໂປ້ມືສ່ຳສັງນີ້ໄດ໋.
ໜໍ່ຂ່າທຳມະດາເຮົາແມ່ນບໍ່?
ເອີ ແຕ່ວ່າມັນໃຫຍ່ໄດ໋.
ເຮືອນຂອງເອື້ອຍຫາບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ ເຮືອນໃຫຍ່ ເຮືອນເກົ່າຫາ. ບັດຍາມຝົນຍາມປູກກ່ອນ ເອື້ອຍຈັ່ງກົ່ນມາໃຫ້ເຈົ້າປູກ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ກິນ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ລາວມັກປູກດອກ.
ປູກໄວ້ ເຮົາມີພື້ນທີ່ນະ ມັນສະບາຍ ມີເຄື່ອງປູກ. ບັດຢາກກໍເອົາມາກິນ ບໍ່ຕ້ອງຊື້. ແຕ່ລະມື້ລະເຈົ້າອອກມານອນພີ້ທຸກມື້ເນາະ.
ຕັ້ງແຕ່ຂຶ້ນເຮືອນເລີຍ.
ເບິ່ງບັນຍາກາດລອບໆໜອງສະ <coughs> ໄກ່ນ້ອຍ.
ມັນເປີດມາແລ້ວຄວັດຂາດເບິດ.
ໂຖ
ມັນຄວັດ ມັນຫາກິນນັ້ນກິນນີ້ບໍ່ຮູ້ນຳ.
ເອີ ລູກມັນຕົກແລ້ວແຮງແຕ່ຊິຢາກອອກອະ. ສົມພໍມື້ນັ້ນສະຢູ່. ຍອດມັນນີ້ກໍໄປເດັດຂາຍໄດ້ນີ້ ໄດ້ ໄດ້.
ກໍໄດ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຍັງບໍ່ທັນງາມ ຕອນມັນງາມ ງົວກິນ.
ເອີ ນັ້ນເບີບໍ່
ງົວມາທຸບໃສ່ ທຸບໃສ່.
ເດັດເອົາໄປຂາຍ ຊຸບເຊີບແຊບແທ້ໆ. ຖືກນະ ບ່າວຕ້ອມລາວວາງແຜນໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ໂອເຄ. ຄົບໝົດເລີຍເຄື່ອງປູກຂອງຝັງ. ບ່າວຕ້ອມກຳລັງຕັດຕໍ່ຄລິບລໍຊົມນະຈ໊ະ ຈະເປັນຊ່ອງຂອງບ່າວຕ້ອມກັບສາວຈ້ອຍໂດຍສະເພາະ. ມື້ນີ້ສາວຢູກໍມາຫາບ່າວຕ້ອມກັບສາວຈ້ອຍ ເພາະວ່າລົມກັນວັນນັ້ນ ໃຫ້ສາວຢູຊອກລົດເຄື່ອງຈັກເຈາະນ້ຳບາດານ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕິດຕໍ່ໄດ້ແລ້ວ ສາວຢູຕິດຕໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍມາລົມກັນ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດເອົາຈັ່ງໃດ ເພາະວ່າມັນຂຸດລົງໄປບໍ່ໄດ້ນີ້. ມາເບິ່ງນີ້ ສາວຢູພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງ ນ້ຳຂຶ້ນມາແລ້ວບໍ? ດີ ອໍ ນ້ຳມາໄດ້ແຫຼະ ແຕ່ຄາຫີນນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ຄາຫີນນີ້ແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເຈາະເອົາຫີນນີ້ອອກຫັ້ນນະ ຄວາມໝາຍຫັ້ນນະ ມັນຂຸດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ບ່າວຕ້ອມລາວຂຸດມື ມື້ນັ້ນກໍຂຸດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຕັດສິນໃຈພາກັນຫາລົດເຈາະນ້ຳບາດານຫັ້ນລະ. ສາວຢູກໍໄປຊອກມາແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິມາລົມກັນກັບບ່າວຕ້ອມມື້ນີ້ວ່າຊິເອົາຈັ່ງໃດ.
เบิ่งบรรยากาศเลาะบ้านนำ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสับสนหน่อยหนึ่ง ทั้งลมเวียกทั้ง โอเค โอเคจ้ะ
สวยนะ
เออเนาะ ยังสิลมแล้ว ให้เราตัดต่อคลิปก่อน บรรยากาศนะ พาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆ รอบๆ เฮือนบ่าวต้อม เฮือนสาวจ่อย เบิ่งนู่นนี่ หาใส่ได้วิวนี้ ยามฝนแฮงงาม นี่ ยามฝนแฮงงาม ท่านผู้ชมเอ้ย ติดกล้องวงจรทั้งหน้ากับทั้งหลัง อ่ะ มื้อนี้สาวยู้กับ ว่าง่ายก็เป็นธุระให้กันนั่นแหละ พากันร่วมกันมื้อนะ มันขุดบ่ได้ละ จำเป็นเนาะ ต้องได้เจาะน้ำบาดาลนั่นล่ะ เฮาขุดแล้วมันเจอหินวะ มันบ่สามารถขุดไปได้ ก็พากันร่วมกัน เฮ็ดจั่งใด ไปหาพากันค้นคว้า เบิ่งหลายบ่อนว่าสิได้ราคาแบบใดเนาะ มันอยู่ลาวเฮา มันอยากแพงหน่อยหนึ่ง ก็บ่ค่อย บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยว่าสิแพงบ่ราคาเนาะ เจาะน้ำบาดาลน่ะนะ บางเจ้าเขาก็ 20,000 บางเจ้าก็ 30,000 มันเป็นจั่งซั้น อ่ะ มาฮอดนี้สาวยู้ก็จะขอจบคลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์ดีๆ เนาะ ให้สาวยู้ได้มาตามติดชีวิตบ่าวต้อมสาวจ่อยเรื่อยๆ หั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังสร้างช่องยูทูบเนาะ สาวยู้ก็ดีใจ เพราะมันจั่ง เขาเจ้าก็สร้างช่องยูทูบได้แล้ว FC เพิ่นเยอะแน่ จั่งมาหาเพิ่นสบายบัดนี้ค่ะ โอเค พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาวยู้เนาะ ยังเฮียนหัดใหม่อยู่ จักหน่อยบ่าวต้อมตัดต่อคลิปแล้วก็สิพากันลมเรื่องเจาะน้ำบาดาลเนาะ สิเอาจั่งใดเนาะ โอเค บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ